ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นลำเค็ญ สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมา พอ อยู่กทมสานต่อเพื่อแม่ทุกงาน ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันเงินรอ ได้เงินบาทใด ก็รอให้แม่ต้องเอ่ยขอ ส่งรายเดือนมารอ คงขอให้แม่ สบาย ผ้าสิ้นผืนใหม่ถูกใจซื้อมาใช้ หน่อย อาหารอร่อย ถูกปากแม่อย่าห้ามใจ งานงานการเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้ก่อนเติมใจ ในวันลูกกลับคืนนา ลูกทำงานหนักเพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน สิ่งใด บังทอนปล่อยวางเสียบ้าง เถิดนา ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนหน้า ได้เห็นแม่มี สุขใจ นะคะ วันนี้ถ้าเกิดมีโอกาสเราก็อยากให้คุณแม่ได้พักผ่อน นะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พักผ่อนก็ อยากให้แม่ได้พักผ่อน เนาะ นะคะ เอ่อพี่มีของขวัญให้คุณแม่แล้ว น้องก๊อต มีอะไรให้คุณแม่บ้างในในวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ย
เอ่อของขวัญของผมครับ ของขวัญของผมอาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับ
ทำไม
ของขวัญของผมคือผมอาจจะไม่ได้ไปกราบแม่โดยตรงนะฮะ
เพราะว่าอยู่ไกลใช่ไหม
อยู่ไกลกันครับ
อืมอืม
ผมโทรไปเลยครับหัวหน้า
ว่ายังไง
ฮัลโหลแม่
โทรไปบอกโทรไปบอกรักแม่เหรอ
โทรไปบอกรักแม่ครับแล้วก็ให้ของขวัญด้วย
อืมอืม เออ
ฮัลโหลลา
อืม
โอนเงินมาในหาร้อย นี่คือของขวัญแม่ของผมนะครับ ไม่ได้ให้ยากนะครับ แม่ผมขอเอง
ไม่ได้มีผ้าหมงผ้าไหมอะไรเลยเหรอ
ไม่มีผ้าไหมครับ
ทำไมไม่ไปซื้อผ้าไหมให้แม่ล่ะนี่สวยๆทั้งนั้นเลย
เอาวันนี้ว่าจะเดินไปซื้ออยู่ครับ แต่ว่าโอนตังไปให้แม่แล้วครับห้าร้อยน่าจะไม่ได้ซื้อ
ดีหมดนั่นแหละเออไหยังกับดีเบิร์ดละพี่น้องเนาะนะคะ คุณแม่ไม่ได้อยากได้อะไรหรอกจากเรานะคะ ขอเพียงแค่ รับโทรศัพท์แล้วเขาได้ยินเสียงเราเขาก็ดีใจแล้วนะคะ ก็ฝากลูกๆทุกคนด้วยนะคะ ที่ห่างไกลจากคุณแม่ก็มีโอกาสขอแค่โทรศัพท์ไปก็ได้เนาะ
ครับผม
ถ้าเกิดว่าใครติดธุระ แล้วก็บทเพลงต่อไปนะคะเวียงจะมอบให้กับพี่น้องแฟนเพลงนะคะ เป็นบทเพลงในอัลบั้มของเวียงเองจากปลายปากกาครูสอคุณวุฒิบทเพลงนี้ค่ะ กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง เวทีหมอลำขอศกในงานพูดย้ำเตรียมพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดอ่านกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วค้าง เริ่มบ่บันเทิงแล้วเด้อใจ รูปสาวคนใหม่สองไหล กอดแอวแฟนเขา ตัวแข็งแท้นอผู้บ่าวรูปและเรื่องราวแจ้งรัวๆในไลน์ หางเครื่องไปพอเลยแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำก่อนได้ ในเมื่อหัวใจ มึนตึบมึนตึบ สอเขียนคิ้วหลุดมือ ยามใดก็บ่ฮู้ตัวสั่งเดสั่งคงให้ตัวใจน้องฮักชั่วชั่วแต่อายบ่ซื่อ ดาวเอกดาวรุ่งแต่รักต้องร่วงโซเชียลกระพือ กะข้าแต่ไปลา เลยถือความขี้ดื้อ ของคนที่ใจนับถือเขาบ่สื่อนอกใจ ชิวชิว พัง เบิดแล้วล่ะแป้งเลยน้ำตาคู่ลอยอยากลาลบสายตาคนหัวหน้าวงพันว่าสิบ่สมใบ กลืนน้ำตาลงทองพักเรื่องผู้บ่าวที่ถูกเอาสิวแข็งใจจับโซเขียนคิ้วแต่งหน้าไปเลย ลาคนลอย ใจ โฟกัสหรือยังไผน้อได้นั่งตำแหน่งนางเอกที่คัดแล้วหนึ่งในสเปค นางเอกคนนั้นเป็นไผ ถามซื่อๆดอกว่า รู้ดีว่าตัวเลือกมันมีหลาย ผู้หญิงจนจนแถมเป็นคนผู้หายหรือน้องสิได้ เป็นนางเอกอายบ่ ละคบหลายคนกระโดด เคาะละบ่นอ หัวใจ คนมาแขกมีหลายราย เลือกผู้ใด เป็นแฟน แท้ บอกกล้าคือโตแต่ก็แอบรออายุห่างๆใจมีความหวังในแต่ละครั้งที่อายได้ทักมา ทักมาเธอหนึ่งแล้วก็หายไปหลายเวลาบัดมาเราก็ยังสั่งแอบฟังแอบรอแฟนพอกัน หากเรื่องของเงินอาจมีเกินสองสามสี่ห้าทางกับทางน้องให้นากินใจหาก็มีเรื่องเกิน ได้แต่ตะบอนตะบอนตะบอนน้องลงเหลือเกิ วันนี้เขาเป็นแฟนคลับหรือสิเออได้แค่ โอ้ สวยหรือสึกสวยสวยแล้วแกสวยหรือสึกผมพอดว่าถึงก็เป็นแค่อะไรตอนยามใดจังส่ง I love you บ่มีใครอยู่จังหูอาจมีห่วงหรือจะบ่ไหวสำหรับเธออยู่อยู่ละบ่น้องคายน้อยเป็นสุปอยสาระน้อยน้อยเฮาถูกบ่เศร้าคำนี้ อยากถามอีน้องมีสิแต่บ่นะ สาวในตะกร้าหัวใจไอ้หลายคักน้อง ให้คือนางเอกอันแล้วเราบ่มีซื้อหรือบ่บ่หากสมบ่คือแล้วก็บอกกันแน่นอนเพื่อเห็นใจ โซให้กันโซโซกันนั่งโซให้กันอากาศสวรรค์ก็อนุญาตเป็นคู่โซให้กันอยากว่าความฝันน้องหัวใจสุดฟูโพดไหลสู่บอกกันแน่อยากอยู่ระพันอยู่ผู้เดียว น้องแค่คนหนึ่งแฟนบอกให้หัวใจอายอายรู้ไหมสำหรับน้องอายคือคนเดียว ตั้งแต่หาเงินทองก็บ่ได้ต้องเบิ่งผู้ใด
มาแล้ว
อยู่ทางใดให้อายผู้เดียวน้องนั้นคนเดียว
แดนเซอร์ตัวยงมาแล้ว
บอกเป็น